สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเกษตรทดลอง Channel นะครับผม วันนี้ผม พามาดูมันนะครับ อายุ3เดือน15วันนะครับ ยังไม่ฉีดระเบิดหัวนะครับผม ที่ปลูกทดลองไว้กับกันนะครับ ว่า2สายพันธุ์อะไรจะ ได้หัวดีกว่ากันนะครับผมหัวใหญ่หัวดกกว่ากันนะครับ ที่ปลูกระยะ ห่างประมาณ1เมตรนะครับ แต่ว่าเวลาขุดของเราก็คือ6เดือนนะครับ ที่ผมปลูกทดลองก็คือจะมีอีเหลืองน้อยกับ ระยอง80นะครับผมเป็นมือใหม่ เขาบอกผมมาว่าระยอง80นะครับผมก็เลยพูดตามเขาว่าถูกหรือไม่ครับผมจะเป็นใบสีชมพู ต้นเขียวๆนะครับ หัวมันเป็นสีชมพูนะครับ หัวจะใหญ่นะครับผมแต่ว่าไม่ดกเท่าไหร่ ปลูกมันหน้าแรงนะครับ หัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ อายุแค่3เดือนกับอีก15วันนะครับ ผมเห็นที่พี่เพื่อนๆเขาลง3เดือน4เดือนหัวใหญ่มากนะครับผมก็เลยอยากรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน อันนี้คือ บำรุงอย่างดีเลยนะครับ ยังไม่ระเบิดหัวนะครับฉีดปุ๋ยระเบิดหัวยังไม่ฉีดนะครับ นี่นะครับ แต่หัวไม่ดกครับมาดูอีเหลืองน้อยนะครับผม นี่นะครับอีเหลืองน้อยของเรา หัวเล็กกว่าครับนิดหนึ่งแต่ว่าหัวดกครับผม นี่ จะเปื้อนโคลนหน่อยเพราะว่า เปื้อนผมเอาน้ำใส่เมื่อกี้ นี่ครับ อีเหลืองน้อยหัวดกจริงครับผม ไม่กล้าขุดลึกนะครับเดี๋ยวเขาจะเฉาเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน นี่นะครับแต่ต้นใหญ่นะครับผมทรงพุ่มดี นี่ครับ เดี๋ยวเราติดตามวันขุดกันเลยนะครับผม วันขุดหรือว่าติดตามใส่ปุ๋ย หลังจากนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ถ้าตกคงดีครับผม มันอยู่ อีเหลืองน้อยที่เราปลูกไว้คงจะรอดครับผม ครับผมก็กบ เลยนะครับ ปิดไว้ ผมฝังไม่ลึกนะครับผมประมาณ5เซน มันที่เราทดลองไว้ก็คือ ผมอันนี้นะครับผมรดน้ำ เป็นช่วง นานๆทีนะครับ ผมมารดน้ำแต่ก็ดินแห้งอยู่ พอสมควร นี่ครับ ปลูกข้างกันกับ ต้นเงาะเลยนะครับผม ใบไหม้หมด แต่ว่าก็เกิดยอดสวยเหมือนเดิมครับผม อีเหลืองน้อยนะครับผมนี่ อันนี้เป็นระยอง ผมก็อยากดูหัวมันครับผม ผมก็เลยมาขุด เดี๋ยวมาขุดดูอีกต้นนะครับ ตัวนี้เป็นระยองนะครับผมระยอง80นะครับ ในละหัวไม่มีหัวเหรอ อ๋อ เป็นราก หัวเล็กๆครับผมต้นนี้ เดินไปเดินมาก็ชนมันครับ อีกอย่างแถมนะครับ ก่อนหน้านี้มีวัว มากิน <laughs> ยอดมันของเรา เสียหายหมด ปลูกใหม่ๆยิ่งมันถอน ออกไปเลยนะครับ ถอนต้นถอนโคนไปเลย ต้นนี้ก็ได้หัวเท่านี้ครับ แล้วก็นี่ กบไปดีกว่าครับ ต้นนี้ยังเล็กต้นเล็กกว่าเพื่อนเลย แต่ต้นนั้นเป็นเพียแล้ว อีเหลืองน้อย อันนี้ปัก ปกติผมทดลอง ต้นหนึ่งปักลึกต้นหนึ่งปักไม่ลึกนะครับ นี่นะครับผมก็ขอฝากกดติดตาม ด้วยนะครับขอบคุณครับ